สวัสดีทุกคนนะคะ ทั้งเด็กและไม่เด็กนะคะ ทั้งเด็กและไม่เด็ก วันนี้นะคะป้าโอ๊ตอะใช้ไมโครโฟนที่ป้าโอ๊ตยังมีอยู่ซึ่งขายยังไม่ออกนะคะ เอามาติดอยู่ที่กล้องซิว่า จะมีผลออกมายังไงนะโอ๊ตจำได้ว่าตอนที่โอ๊ตซื้อมาใหม่ๆเนี่ย โอ๊ตไม่ชอบ เพราะว่าสู้ไอ้ตัวเล็กที่โอ๊ตถือไม่ได้ไง ไมค์ตัวเล็กของโอ๊ตเนี่ย เขามีระบบป้องกันเสียงรอบด้าน ซึ่งคุณก็ได้ฟังอยู่ตลอดเลย อันนั้นเป็นไมค์ที่ว่าใช้ประจำนะคะ วันนี้ลองดูซิว่าผลจะออกมาเป็นยังไงนะคะ วันนี้โป๊ก็เลยไม่รู้ว่าจะเอามือโป๊ไปทำอะไร อยู่เนี่ย เพราะปกติจะถือไมค์แล้วก็มีโทรศัพท์อัดใช่ไหม งั้นก็วางแบบเรียบร้อยแล้วกันนะ <laughs> วันนี้นะคะจะมาพูดกันถึงบุคลิกนะคะ แล้วก็ ความสดใสของสาวๆนะคะ ชะนีน้อย ชะนีน้อย ชะนีใหญ่ ชะนีใหญ่ก็อยากสดใสนะ ชะนีแก่เนี่ย ชะนีใหญ่ ชะนีแก่แบบคนเนี้ย ป้าโอ๊ตเนี่ยนะ มันนึกนึกนึกนะคะ ซึ่งเพิ่งจะนึกวันนี้นะ หลังจากที่ดูรายการใน YouTube ก็จะมีนักร้องวัยรุ่น แล้วก็มียูทูบเบอร์ที่เป็นที่ชื่นชอบ เป็นไอดอล ของหลายๆคนนะ เขาก็มีความสดใสน่ารักนะ โดยที่เขาไม่ต้องแต่งเติมใดๆ ไม่ต้องสร้าง ไม่ต้องเสแสร้ง เขามีความน่ารักเป็นตัวของเขาเองอยู่แล้ว ป๊อก็เลยฉุกคิดขึ้นมาย้อนกลับไปในอดีตนะ ตอนที่โอ๊ตยังเป็นวัยรุ่นเนี่ยนะ โอ๊ตเป็นแบบไหนอะ ก็ ปิ๊งขึ้นได้ว่า ป้าโอ๊ตอะนะ เป็นคนที่มีบุคลิกนิ่ง แล้วก็เงียบ แต่ในความเป็นตัวตนของตัวเองอะ ตัวเองไม่ได้เป็นคนที่เงียบและนิ่งตามบุคลิก เป็นคนที่กล้าแสดงออก เป็นคนที่สนุกสนาน แต่บุคลิกสวนทางกัน คนที่รู้จัก ถึงจะรู้ว่าเป็นคนแบบไหน แต่ถ้าคนที่ไม่รู้จักเขาก็จะดูว่าเราเป็นคนนิ่งๆเฉยๆ ว่าจำแม่นเลยแหละ เพื่อนๆจะเรียกว่าโอ๊ตว่าโอ๊ตเป็นสาวโบราณโบราณ แล้ว ตอนนี้เนี่ยโอ๊ตก็มาดูในวิดีโอที่โอ๊ตทำอยู่เรื่อยๆอะนะ คือโอ๊ตก็อยากจะเป็นคนที่แบบมีบุคลิกกระฉับกระเฉงให้เห็นนะ แต่มันไม่ใช่อ่ะ มันไม่ใช่ทำออกมาแล้วมันเหมือนการที่โอ๊ตทำคือสร้างประดิษฐ์มันขึ้นมาไง โดยที่การแสดงออกมาเนี่ย มันไม่ได้ว่ะ แต่ สิ่งที่ทุกคนเห็นจะเห็นว่าโอ๊ตเป็นคนนิ่งๆนะ โอ๊ตก็เห็นตัวเองก็เป็นคนนิ่งๆ เป็นเหมือนแบบเฉยๆอ่ะ <laughs> อันนี้สิ่งที่โอ๊ตเห็นตัวเองเองนะ แต่ว่าตัวเองเป็นคนที่ กระตือรือร้น เป็นคนที่สนุกสนานนะ การที่จะแสดงออกมา แล้วคนที่เขาเห็นเนี่ยเขาก็จะคิดว่าเราเป็นจากสิ่งที่เห็นเนี่ย มันก็เกิดขึ้นได้นะเพราะหลายๆคนน่ะ ที่เขาแต่งตัวจี๊ดจ๊าดแล้วก็แสดงตัวออกมาว่าตัวเองเป็นคนเปรี้ยวจี๊ดจ๊าดอะหลายๆคนลึกๆแล้วอะการแสดงการแต่งตัวของเขาอะ เพื่อที่จะปกปิดลักษณะที่แท้จริงของตัวเขาเองเว้ย มันก็จริงอะนะเพราะเราไม่ได้คิดถึงตรงนี้มากนักนะแต่ถามว่ารู้ข้อมูลตรงนี้ไหมรู้นะ แล้วก็ป้าโอ๊ตอะดูดาราอยู่ตอนนี้โอ๊ตก็ดูละครแล้วที่เห็นสองคนเนี่ยที่ชื่นชอบเขาอะเพราะว่าเขาเป็นผู้หญิงที่บุคลิกดูดีแล้วก็นิ่งๆแต่สองคนนี่บุคลิกเขาแตกต่างกันนะคนแรกก็คือ เป็นนางแบบนะคะคือคุณอุ๋มอาภาสิรินิติพลโอ้ยเขาบุคลิกดีมากสำหรับป้าโอ๊ตอะเขาเป็นคนที่บุคลิกดีมากอะแล้วก็หน้าตาเขาก็นิ่งแล้วการแต่งตัวเขาก็ดูดีคือมันดูดีไปหมดเลยถ้าบุคลิกดีอะอีกคนนึงก็คือคุณชนาภาเดี๋ยวนี้เขาเปลี่ยนเป็นชนานานุตาคมคนนี้เนี่ยเขาจะเป็นคนที่ดูแลเอาใจใส่ตัวเองมากๆมีการออกกำลังกายนะคือตัวตนจริงๆเขาอะ ป้าโอ๊ตก็จำไม่ได้แล้วว่าเขาเป็นสาวเปรี้ยวจี๊ดไหมนะแต่เวลาเขาแสดงหนังเนี่ยแสดงละครเนี่ยเขาจะได้รับบทบาทที่แบบเปรี้ยวจี๊ดแล้วหน้าตาเขาก็จะเป็นคนที่ดูเปรี้ยวๆนะ แต่ว่าที่โอ๊ตดูในละครที่เขารับบทบาทตรงนี้เขาจะเป็นผู้หญิงที่แบบนิ่งๆแต่หน้าเขาใสกิ๊กเลยนะ ว่าชอบอะชอบสองคนเนี้ยดูแล้วแบบเขาบุคลิก แตกต่างกันนะแต่คนที่ชอบมากที่สุดคือคุณอุ๋มอาภาสิรินิติพลนะเขานิ่งมากแล้วก็อีกคนนึงแต่คนนี้เนี่ย ตัวจริงเขาอะเขาก็บุคลิกดีนะคุณคาร่าพลสิทธิ์นะแต่โบ๊ทชอบอุ๋มอาภาสิริมากกว่านะคะ แล้วตัวเองเนี่ย บางครั้งก็นึกอยากจะทำเป็นเหมือนแบบเด็กๆไง น่ารักสดใส เริงร่าแต่ลืมคิดไปไงว่าอายุตัวเองมันไม่ได้แล้วไงแล้วหน้าตาก็ไม่ได้หน้าตาก็ไม่ได้สดใสคือ ไม่ชอบแต่งหน้าแต่เด็กๆอ่ะเขาจะมีแต่งหน้าให้มีสีสดใสบางๆไม่พูดถึงคนที่แต่งหน้าเข้มๆนะแล้วเด็กๆอ่ะผิวหน้าเขายังดีอ่ะบางคนไม่ต้องแต่งอ่ะเขาก็ดูสดใสวัยไร้เดียงสาไงเด็กวัยรุ่นอย่างเงี้ยแต่ป้าโอ๊ตอ่ะหน้าโอ๊ตถ้าไม่แต่งนี่มันดูไม่ได้เลยนะขนาดแต่งบ้างแล้วอ่ะก็ยังเห็นอยู่นะแต่ว่าโอ๊ตไม่ชอบแต่งอะไรเยอะไง ก็อยากที่จะเป็นคนที่สดใส สนุกสนานเริงร่าเหมือนตัวตนที่เป็นนะแต่บุคลิกภายนอกมันไม่ใช่เว้ยเฮ้ย ทีนี้พอจะมาทำให้เป็นคนเคร่งขรึมเลยเนี่ย ไม่ต้องทำก็ดูเหมือนเคร่งขรึมนะ แต่จริงๆอะถ้าเกิดทำเนี่ยมันก็จะดูแบบตึงมากขึ้นไป เวลาว่าสอนหนังสือสอนนักเรียนสอนภาษาอังกฤษอะ ก็กลัวเหมือนกันนะว่าน้องๆเขาจะเครียดในการเรียนโบ๊ทก็จะใช้วิธีสอนไปขำไปหัวเราะไปเนี่ยเป็นสิ่งที่ช่วยให้นักเรียนที่เขามาเรียนกับโบ๊ทเนี่ยผ่อนคลายได้นะ แต่ถ้าให้โบ๊ทพูดนิ่งๆหน้าโบ๊ทจะแบบเครียดมากไงหน้าเอาจริงเอาจังไงทุกคนเป็นยังไงบ้างนะสำหรับเด็กๆเนี่ยไม่ต้องพยายามที่จะทำเลยนะ คือเด็กๆอาจจะออกมาโดยตัวเองอยู่แล้ว ถ้าคุณมีความสดใสก็ปล่อยมันออกมานะคะ สดใสเริงร่า มีความสนุกสนานอะใช้ชีวิตให้เป็นไปตามวัยนะ แต่ก็คนที่โลดโผนโจนทะยานเกินไป อันนี้ก็ต้องระมัดระวังดีๆนะโบ๊ทไม่ค่อยเห็นคนไทยมากนักอะส่วนใหญ่ก็จะเห็น ทางฝรั่งอะที่ทำอะไรแล้วแบบแผลงๆกันเยอะแล้ว มันก็เจ็บอะแต่ <chuckles> คนที่บ้านโบ๊ทเนี่ยดูวิดีโอที่เขามาโชว์ให้ดูอะก็ขำหัวเราะเพราะส่วนใหญ่รายการที่เอามาโชว์อะ ก็จะโชว์ให้คนขำไงแต่ขำในความเจ็บปวดของคนอื่นไงอันเนี้ยโบ๊ทอะดูแล้วมันไม่ชอบโบ๊ทก็บอกมิสเตอร์ว่าทำไมจะต้องขำในความเจ็บปวดของคนอื่นด้วยอะเขาเป็นคนที่สนุกสนานนะเห็นดูอะไรก็ชอบสนุกนะแต่บุคลิกเขาคือเขานิ่งมากมิสเตอร์นิ่งสนิทเลยโบ๊ทก็เลยดูแล้ว ป้าโอ๊ตอะ เป็นคนที่ร่าเริงเริงร่ามากกว่าเขานะทั้งๆที่ถ้าพูดไปแล้วว่าโบ๊ทก็เป็นคนนิ่งเหมือนกันนะ ทั้งนิ่งแล้วก็ดูเหมือนเฉยๆธรรมดานะแต่สิ่งที่ซ่อนอยู่ข้างในก็คือความสนุกสนานความกระตือรือร้นความเต้น <chuckles> ไม่รู้อะไรเต้น <chuckles> ความสนุกความเป็นหมาฮิฮิฮิกอบกอบหมาฮิฮิฮิกอบกอบแต่ก็ประกอบกับสังขารด้วยแหละมันก็เลยทำให้ดูแล้วมันไม่สนุกสนานกระชุ่มกระชวยเลยอะทั้งๆที่หลายๆคนที่เขาอายุ น่าจะพอๆกับป้าโอ๊ตไหมวะโอ๊ตก็ยังไม่เห็นนะส่วนใหญ่ที่เห็นก็จะน้อยกว่าแบบ30กว่าเงี้ยเขาก็ยังดูมีชีวิตชีวามีสดใสอยู่แต่หลายๆคนก็จะ ออกมาในลักษณะที่นิ่งเรียบนะ ส่วนตัวป้าโอ๊ตเองเนี่ยโอ๊ตก็เลย ตกลงแล้ว เราก็คงต้องเป็นไปตามวัยของเราอะเราจะทำให้เป็นที่เคารพเป็นเหมือนแบบปูชนียบุคคลเลย ก็คงไม่ไหวอะ แต่ว่าถ้า ไม่มีความสนุกเลยอย่างเงี้ย ตัวเราเองมากกว่าตัวเราเองก็จะรู้สึกว่าเฮ้ยมันน่าเบื่อเพราะว่าเราดูตัวเองอะเรายังมีความรู้สึกว่าคนดูอาจจะเบื่อๆเพราะว่ามันนิ่งมากอย่างเงี้ยนะมาคุยให้ฟังนะคะสำหรับ คนแก่หนึ่งคนที่ อยากที่จะกระชุ่มกระชวยอยู่ตลอดเวลาซึ่งสังขารมันไม่ได้แล้วไงนะ <laughs> ขอให้ทุกคนมีความสุขนะคะ แล้วก็ ดูซิว่าไมค์ป้าโอ๊ตมันจะ ทำงานแบบไหนมันจะรับเสียงได้ยังไงนะ ไปแล้ว บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ บาย